คืนนี้ คุณพร้อมจะเดินทางเข้าสู่โลกที่ความจริงและความฝันเลือนรางไปพร้อมกันแล้วหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าคืนหลอน ที่ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณพยาบาลมณี ที่ทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ในโรงพยาบาลประจำจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงด้านการแพทย์ แต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความเก่าแก่ของตึกบางส่วน โดยเฉพาะตึกศัลยกรรม ซึ่งเป็นตึกเก่าที่เปิดใช้งานมานานกว่า สี่สิบ ปี คุณมณีได้รับมอบหมายให้เข้าเวรดึกเป็นประจำที่ชั้นห้า ซึ่งเป็นแผนกศัลยกรรมกระดูกและอุบัติเหตุ ตึกนี้มีโครงสร้างแบบสมัยก่อน ที่โถงทางเดินกว้างยาวเหยียด และมีลิฟต์ขนของขนาดใหญ่อยู่ปีกด้านในสุด คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ปลายเดือนพฤษภาคม อากาศค่อนข้างอบอ้าว คุณมณีอยู่ประจำเคาน์เตอร์พยาบาลกับเพื่อนพยาบาลอีกสองคน ช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน เป็นช่วงเวลาที่คนไข้ส่วนใหญ่หลับหมดแล้ว บรรยากาศจึงเงียบสงัด มีเพียงเสียงเครื่องมือแพทย์และเสียงวิทยุสื่อสารที่ดังเบาๆ เวลาประมาณตีสาม คุณมณีต้องเดินไปตรวจเช็คคนไข้ตามห้องต่างๆ ซึ่งรวมถึงห้องพิเศษสำหรับคนไข้ที่รอผ่าตัดใหญ่ ห้องเหล่านี้อยู่สุดทางเดินด้านขวา เมื่อเดินเข้าไปในโซนนั้น ความรู้สึกจะเปลี่ยนไปทันที เพราะแสงไฟจะสลัวกว่าปกติ และมีเพียงกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อจางๆ ขณะที่คุณมณีกำลังจดบันทึกสัญญาณชีพของคนไข้ห้องสุดท้ายอยู่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงล้อของรถเข็นผู้ป่วย ดังมาตามโถงทางเดิน เสียงนั้นไม่เหมือนกับเสียงล้อของรถเข็นอาหาร หรือรถเข็นทำแผลที่พยาบาลใช้ทั่วไป แต่มันเป็นเสียงล้อเหล็กของรถเข็นผู้ป่วยฉุกเฉิน หรือที่เรียกกันว่า stretcher ซึ่งปกติจะถูกเก็บไว้ที่ชั้นหนึ่ง หรือบริเวณห้องฉุกเฉินเท่านั้น เสียงนั้นดัง ครืด ครืด แกก มาอย่างช้าๆและสม่ำเสมอ เหมือนมีใครบางคนกำลังเข็นรถเข็นเปล่าๆมาตามทางเดิน ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะไม่มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในเวลานี้ และถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ก็ควรจะเดินผ่านมาทางเคาน์เตอร์พยาบาลก่อน คุณมณีหยุดมือจากการจดบันทึก ฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจ เสียงรถเข็นนั้นดังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนจะมาจากทางปีกซ้ายของตึก ซึ่งเป็นโซนของห้องพักญาติที่ว่างเปล่าในเวลานั้น ด้วยความสงสัยระคนหวาดระแวง คุณมณีตัดสินใจค่อยๆเดินย้อนกลับออกมาจากห้องคนไข้ แล้วเดินไปตามทางเดินเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทันทีที่เธอเดินผ่านมุมทางเดินที่หันไปทางปีกซ้าย เธอก็เห็นมัน ที่กลางทางเดินสลัวสลัวนั้น มีรถเข็นเปล่าๆคันหนึ่งจอดอยู่ มันเป็นรถเข็นเหล็กเก่าๆ ที่มีเบาะหุ้มหนังสีน้ำตาลเข้ม ไม่เหมือนรถเข็นรุ่นใหม่ๆที่โรงพยาบาลใช้ เสียงแกรกที่ได้ยินก่อนหน้านี้ ดูเหมือนจะมาจากล้อที่ฝืดสนิมของมัน คุณมณีจ้องมองอยู่ครู่หนึ่ง ในใจคิดว่าคงเป็นเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งเผลอเข็นมาทิ้งไว้ แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ รถเข็นคันนั้นไม่ได้อยู่เฉยๆ ทันใดนั้น ล้อรถเข็นที่จอดนิ่งอยู่ ก็เริ่มหมุนอย่างช้าๆด้วยตัวมันเอง รถเข็นเปล่าๆคันนั้นค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างช้าๆ เหมือนถูกเข็นโดยมือที่มองไม่เห็น มันมุ่งหน้าตรงไปยังลิฟต์ขนของที่อยู่สุดทางเดิน คุณมณีรู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงอยู่กับที่ เธออยากจะตะโกนเรียกเพื่อน แต่เสียงนั้นติดอยู่ในคอ เธอได้แต่ยืนดูรถเข็นคันนั้นเคลื่อนที่อย่างเงียบๆไปตามโถงทางเดินที่ว่างเปล่า เมื่อรถเข็นไปถึงหน้าลิฟต์ขนของ มันก็หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น ประตูลิฟต์ยังคงปิดอยู่ ไม่มีสัญญาณว่ามีคนกดเรียกหรือใช้งาน แล้วสิ่งที่ทำให้คุณมณีต้องถอยหลังไปชนผนังอย่างแรงคือ เสียงตืดที่แสดงว่ามีคนกดปุ่มเรียกจากด้านในลิฟต์ดังขึ้น และทันใดนั้นเอง ไฟแสดงชั้นด้านบนลิฟต์ก็เปลี่ยนจากเลขสี่เป็นเลขห้าแสดงว่าลิฟต์กำลังถูกเรียกขึ้นมา คุณมณีไม่รอให้ประตูลิฟต์เปิด เธอวิ่งกลับไปยังเคาน์เตอร์พยาบาลด้วยความเร็วที่ไม่เคยทำได้มาก่อน เล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนพยาบาลฟังอย่างตื่นตระหนก เพื่อนพยาบาลคนหนึ่งเล่าว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับคนไข้ที่พลัดตกลิฟต์ขนของสมัยตึกนี้เปิดใหม่ๆ โดยเป็นคนไข้จากชั้นห้านี่เอง และรถเข็นคันนั้นก็เป็นรุ่นเก่าที่เลิกใช้ไปนานแล้ว คุณมณีไม่พลาดเดินผ่านบริเวณปีกซ้ายของตึกศัลยกรรมเก่าในเวลากลางคืนอีกเลย และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงล้อรถเข็นแปลกๆ เธอจะภาวนาในใจเสมอว่า ขออย่าให้รถเข็นคันนั้นมาปรากฏตัวที่หน้าเธออีกเลย